สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Ploy Alright อีกแล้วนะคะ ก็ตามสัญญาค่ะที่พลอยบอกไว้ในคลิปที่แล้วเนาะว่าพลอยจะมานะคะรีวิวสกินแคร์ทั้งหมดที่พลอยใช้นะคะ รักษาสิวจากการที่พลอยแพ้ครีมเนาะเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วคือแบบหน้ายับมากนะคะมีทั้งสิวอุดตันสิวอักเสบเนาะแล้วก็ผดผื่นเต็มหน้าเลยเพราะว่าเราแพ้ครีมเนาะเป็นการแพ้ครีมที่หนักหน่วงเหมือนกันนะคะ ถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆพลอยตอนนั้นอะคือไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อนหรืออะไรเงี้ยก็คือจะเห็นเลยว่าตอนนั้นหน้าเยินมากนะคะ โอเค เพื่อให้ไม่ให้เป็นแบบ <laughs> ลิ้นลิ้นพันกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็มาที่สกินแคร์ตัวแรกเลยนะ ตัวนี้ค่ะ กานิเย่นี่ จริงๆพลอยจะมีขวดใหญ่ด้วยนะ แต่ว่ามันเพิ่งหมดพลอยก็เลยไปซื้อขวดเล็กในเซเว่นมานะคะ ยังไม่ได้ไปท็อปนะ พลอยจะใช้ทั้งตัวสีชมพูสีฟ้าเลยนะ ใช้ดีทั้งสองอันนะคะ ส่วนตัวพลอยใช้ไม่แพ้ คือเพื่อนๆอาจจะงงว่า อ้าวพี่ อ้าวน้อง <laughs> ทำไม ทำไมรักษาสิวแล้วใช้เอ่อ cleansing เช็ดหน้าด้วย ส่วนตัวพลอยเนี่ย ไม่ว่าพลอยจะทาแป้ง ทาแป้งเด็กหรือว่าแป้งอะไรแล้วแต่นะคะ ในตอนที่พลอยรักษาสิวเนี่ย คือพลอยจะรู้สึกว่าการที่เอาแป้งใส่หน้าเป็นการแต่งหน้าชนิดหนึ่งนะ ความคิดเห็นส่วนตัวของพลอยพลอยก็จะหา cleansing มาใช้ เพื่อทำให้หน้าพลอยอ่ะมันสะอาดที่สุด จะได้ไม่เกิดสิวขึ้นนะ ซึ่งเวลาพลอยใช้เนี่ยพลอยก็ทำทำให้พลอยส่วนตัวรู้สึกว่าสิวมันไม่ขึ้นเพิ่ม แล้วทำให้หน้าสะอาดยิ่งขึ้นนะ พลอยจะใช้เป็นตัวนี้ เป็นตัวเดียวกับที่พลอยใช้ตอนที่พลอยแต่งหน้าด้วยนะคะ เช็ดค่อนข้างที่จะสะอาด ราคาไม่แพงไม่แพ้ด้วย ตัวต่อมาเป็นในเรื่องของสำลีค่ะ สำลีพลอยใช้แบรนด์นี้ ยูกิ อืม แบรนด์นี้ จะมีขายอยู่ที่ Eve and Boy นะ เท่าที่พลอยเห็นนะ เพราะพลอยซื้อที่เดียวคือ Eve and Boy นะคะไม่รู้ว่าที่อื่นมีขายด้วยไหมนะคะ ถ้าใครรู้ก็เขียน <laughs> เขียนให้พลอยด้วยนะคะ ในใต้คอมเมนต์ข้างล่างเนาะ ถ้าบางทีแบบพลอยไปเจอเนาะร้านอื่นๆพลอยก็จะได้ไปซื้อด้วยนะคะ เพราะพลอยชอบใช้แบรนด์นี้มากๆนะ ทำไมพลอยถึงชอบแบรนด์นี้ เพราะว่าหนึ่งพลอยชอบ ชอบที่ว่ากล่องของเขาอะคือแบบทำออกมาได้ดีมากนะ เวลาแกะใช้มันสะดวกนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยแลดูพาสเจอร์ไรซ์เนี่ย แกะแบบนี้ อ่ะแล้วก็มีเวลาปิดเนี่ยก็คือมีช่องให้เราใส่ฝาปิดด้วยนะคะ นี่อ่ะปิดดีๆก่อนนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ หลังจากที่พลอยใช้พลอยรู้สึกว่านุ่มไม่บาดผิวแล้วก็ไม่แพ้นะคะ ตัวสำลีเนี่ยพลอยรู้สึกว่าเขารีดมาให้ค่อนข้างที่จะเนี่ยรีดขอบมาให้อย่างดีเลยอะเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู เนี่ยขอบของเขาอะจะเป็นขอบบางๆประมาณเนี้ย อืม แต่เวลาใช้เนี่ยคือเนื้อมันไม่ได้บางถึงขนาดใช้แล้ว เอ่อน้ำน้ำ cleansing ไม่เข้าหรือว่าน้ำ cleansing ทะลุไม่ใช่นะ คือเวลาเราใช้พลอยรู้สึกว่าพลอยจะชอบสำลีที่รีดขอบมากกว่าสำลีที่ไม่รีดนะ เพราะว่าสำลีที่ไม่รีดอะส่วนตัวพลอยนะ ส่วนตัวพลอยพลอยรู้สึกว่ามันกินเนื้อ cleansing แต่สำลีที่รีดขอบอะมันจะไม่กินเนื้อ cleansing อืมแล้วเวลาใช้คือมันไม่ยุ่ยง่ายด้วยนะพลอยก็เลยชอบเป็นตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงพลอยเห็นนะชอบจัดโปรบ่อยๆอะ ถ้าจำไม่ผิดราคา หกสิบเก้า บาทมั้งหกสิบเก้า บาท หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ หนึ่งแถมหนึ่ง ประจำเลยนะคะที่ Eve and Boy นะคะ ตัวนี้มันจะมีหลายสีอะแต่พลอยจะชอบเป็นสีฟ้าที่สุดนะ อืม ตัวต่อไป อ่ะพลอยลืมบอกเรื่องของสำลีอะพลอยอยากจะให้ให้ความสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าพลอยอะเคยแพ้สำลี เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมพลอยไปที่ทะเล แล้วทีเนี้ยพอพลอยไปทะเลสำลีหมดพลอยไปซื้อสำลียี่ห้อหนึ่งจากในมินิมาร์ทใช่ไหมแล้วพอพลอยใช้ไปอ่ะพลอยรู้สึกว่าผื่นมันขึ้นหน้า ตอนแรกพลอยคิดว่าแบบเอ้ยหรือว่าเราคิดไปเองหรือเปล่า เพราะว่าเราใช้แบบครีมทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ รวมถึงหลังจากอาบน้ำอ่ะเพื่อเป็นการป้องกันอ่ะพลอยใช้น้ำเกลือเช็ดอีกรอบหนึ่งด้วย ซึ่งถ้าสมมติน้ำมันไม่สะอาดเงี้ยพลอยก็ต้องไม่แพ้ เพราะว่าพลอยใช้น้ำเกลือไม่กับน้ำเปล่าล้างหน้านะ แล้วทีนี้มันก็ยังแพ้อยู่ จนพลอยกลับมาที่ในเมืองอ่ะหมายถึงว่ากลับมา เออตามเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นพันกันกลับมาที่บ้านใช่ไหมแล้วทีนี้พอรู้สึกว่าพอกลับมาบ้านพลอยก็ใช้สำลีตัวเดิมที่พลอยใช้ กับหน้ากลับไม่แพ้พลอยก็เลยเออแสดงว่าเราแพ้สำลียี่ห้อยี่ห้อหนึ่งที่เราซื้อมาในมินิมาร์ทแน่นอนแล้วนะพลอยก็เลยไปหาข้อมูลนะคะ จากในอินเทอร์เน็ตว่าเออมีคนเขาแพ้สำลีกันไหมผลปรากฏว่ามีบางคนน่ะ ไม่ใช่บางคนหลากหลายคนมากที่แพ้เนื้อสำลีพลอยก็เลยเป็นความรู้ใหม่ว่าจริงๆอ่ะสำลีมันก็ทำให้เราแพ้เป็นสิวได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกสำลีดีๆเนาะอันไหนที่เรารู้สึกว่าหน้าเราเป็นสิวแล้วเราใช้ทุกอย่างสกินแคร์แต่งหน้าเหมือนเดิมแต่หน้ายังเป็นสิวอยู่นะคะ ก็ ควรเปลี่ยนสำลีใหม่นะโอเค ต่อมานะคะเป็นในเรื่องของมอยเจอไรเซอร์นะพลอยจะใช้เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ Physio Gel นะ เจลหรือเปล่า เออ Physio Gel นะคะพลอยชอบอ่านแบรนด์นี้ผิดเรื่อยๆเลยนะ Physio Gel คือตอนแรกอะพลอยต้องบอกก่อนว่า คือพี่สาวของพลอยอะซื้อมา แล้วทีนี้พี่สาวของพลอยอะเขาเอาตอนช่วงนั้นอะเขานอนเขากับพลอยอะเหมือนกันเวลานอนห้องแอร์แล้วผิวมันจะแห้งใช่ไหมแต่พลอยอะชอบใช้เป็นพวกเอ่อ ครีมทาผิวของเภสัชแต่ว่าพี่พลอยจะชอบใช้เนื้อที่มันหนักๆมากเนาะก็ใช้เป็น Physio Gel ทาตัวทาทาทั้งตัวทั้งเท้าทั้งหน้าทุกอย่าง แล้วพลอยอะช่วงนั้นพลอยก็ไปเอาของพี่มาใช้เพราะว่าครีมพลอยมันหมดพอดีใช่ไหมแล้วพอพลอยใช้อะคือพลอยรู้สึกว่าเออทำไมหน้าเรามันผิวมันแข็งแรงขึ้นนะผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าสิวมันขึ้นยากขึ้น แต่ว่าข้อเนี้ยมันจะมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราบีบเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราเอามาทาหน้าหน้ามันจะมันหยองมากทริคของพลอยคือบีบเท่าเม็ดถั่วเขียวแล้วทาห้าจุดทั่วหน้านะ ทำแบบทริคเนี้ยส่วนตัวพลอยรู้สึกว่าใช้ดีมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ไปปลายๆถึง ห้าร้อย นะ ตัวเนี้ยใช้ได้นานด้วย บีบถ้าบีบเท่าเม็ดถั่วเขียวมันจะใช้ได้ประมาณเกือบสองเดือนเลยนะทุกคน เออ คุ้มมากนะคะ แล้วก็ผิวใช้แล้วส่วนตัวผิวแข็งแรงด้วย ไม่แพ้ อืม แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่ใช่อีกตัวสิ อีกหลายตัวเลยทุกคนนะคะ เป็นสกินแคร์รักษาสิวบ้างนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ตัวแรกนะคะ สกินโนริน สกินโนเรนนะ ตัวนี้ พลอยชอบอ่านชื่อผิด สกินโนริน สกินโนเรนนะ อันนี้ capture รูปนะคะ ไปให้ที่ร้านขายยาได้นะ capture ยังไงนะ beauty worker ใช่ไหมเวลาเขาทำเขาจะชอบแบบปิดๆหน่อยใช่ไหม เออ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เห็นไหมทุกคน เออ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะ ถึง สี่ร้อย กลางๆ ถึง สี่ร้อย ปลายๆ แล้วแต่ร้านนะคะ เพราะรู้สึกว่าบางคนอ่ะ เออเขาเขียนเนาะ เขียนในโบล็กอะ เขาบอกว่า เออ เนี่ย ใช้แล้วแพ้เนาะ ใน ใน YouTube ก็เหมือนกัน บอกว่าใช้แล้วแพ้ แสบ แสบแห้งแดงลอก แต่ว่าส่วนตัวของพลอยคือพลอยใช้แล้วไม่แพ้เนาะ จริงๆอะ ช่วงแรกตอนที่พลอยซื้อมาใหม่ๆอะ พลอยจะมีทริคอยู่อย่างหนึ่ง ตอนที่พลอยซื้อมาแรกๆ แล้วพลอยทาตัวนี้เลย พลอยไม่ได้ทามอยเจอไรเซอร์ สิ่งที่ตามมาก็คือมันแห้งแล้วมันก็คันหน้ามากๆเนาะ แต่ว่าพอพลอยแบบได้มารู้วิธีใช้อ่ะ วิธีใช้ส่วนตัวของพลอยอ่ะ พลอยจะทามอยเจอไรเซอร์ก่อนเนาะ เพราะว่าพลอยอ่ะเคยไปอ่านมาเป็นหนังสือ หนังสือเกี่ยวกับแบบเหมือนหมอเขาเขียนมั้ง เออ หมอหรือว่าเภสัชนี่แหละ เขาบอกว่าถ้าจะใช้ตัวเนี้ยต้อง ต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ทาหน้าก่อน มันถึงจะทำให้แบบหน้าของเราอ่ะมันไม่ มันไม่แห้งแดงลอก แล้วก็ไม่คันเนาะ พลอยก็ ทริคก็คือทาตัวนี้ก่อนเป็นตัวแรก แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เนาะ พอพลอยใช้ตามเขา เออ หน้าเรา หน้าเรามันก็ไม่ได้แบบแสบแห้งแดงลอกก็คือปกติเลยนะคะ จนแบบใช้มาเรื่อยๆ พอรู้สึกว่ามันเห็นผลด้วยนะ อันนี้แล้วแต่คนเนาะ แต่ว่าบางคนก็มีผลข้างเคียงก็มี ส่วนตัวพลอยใช้แล้วพลอยโอเคนะคะ ตัวเนี้ยเขาช่วยเรื่องสิวอุดตัน สิวอักเสบ แล้วก็ช่วยเรื่องแผล แผลเป็นจากสิวด้วยนะ แล้วก็ช่วยเรื่องของฝ้าด้วย ก็คือแบบซื้อตัวเดียวคุ้มอะ ไม่ประหยัดเงินค่า ค่าซื้อยารักษาสิวไปเยอะมากนะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย พลอยซื้อยารักษาสิวหลายตัวมากทุกคน แล้วทีนี้ คือแบบพอใช้ใช้ไปใช่ไหม หลายอย่างมันทำให้หน้าพลอยมันมัน <laughs> เออ พลอยก็เลยแบบ เออ พยายามหาสกิน สกินแคร์อะไรก็ได้ที่แบบมันใช้แล้วตัวเดียวจบ เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจทายาด้วยนะคะ แล้วก็พอรู้สึกว่าพอมาเจอตัวเนี้ย ตัวนี้นะ คือเป็นตัวที่รักษาสิวครอบจักรวาลมาก <laughs> แล้วก็รักษาเรื่องแผลเป็นด้วยประหยัดค่ายาไปได้เยอะเลยนะคะ อืม ตัวนี้นะ สิ่งที่พลอยเห็นนะ หลังจากที่พลอยใช้เลยก็คือ หนึ่ง สิวอุดตันอะคือมันหายนะ แต่ว่าสิวอุดตันอะพลอยใช้เวลาประมาณ สามสี่ อาทิตย์กว่าจะหายนะ เพราะว่าตอนนั้นคือเป็นเยอะด้วยเนาะ แล้วก็สิวผดก็หาย สิวอักเสบอะนะคะ สิวอักเสบประมาณ สามถึงสี่ วันนะ ใช้เวลา แต่ถ้าเป็นแบบสิวหัวช้างเนี่ยก็อาจจะนานหน่อยไม่เกิน ห้า วันก็หายตัวนี้นะคะ อืม แล้วก็เรื่องแผลเป็น ถ้าเรารีบทาตอนที่เราแบบเป็นใหม่ๆเลยนะคะ ก็จะทำให้แบบ หายเร็วยิ่งขึ้นเนาะก็เนี่ยทั้งหน้าพลอยใช้ยาตัวเดียว ก่อนหน้านี้พลอยยอมรับว่าพลอยมีใช้เบนแซกบ้างใช้ตัวอื่นๆบ้างเนาะแต่ว่าพอพลอยมาเจอตัวเนี้ยพลอยก็แบบหยุดใช้ทุกตัวเลยเนาะเพราะว่ามันเยอะเกินมาใช้ตัวเดียวนะอันนี้ก็คือสภาพผิวหน้าจากที่ใช้ตัวนี้เนาะกับมอยเจอไรเซอร์อืม กับสกินแคร์ในช่วงนี้นะคะจากตอนเนี้ยก็จะมีแบบสิวนิดนึงประมาณ สองสาม เม็ดตรงนี้นะคะที่เหลือก็เป็นแผลเป็นจากสิวบ้างนะคะ ส่วนสิวตัวอื่นก็ไม่มีแล้วอืม ค่ะอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าสดเลยนะเขียนแค่คิ้วแล้วก็ทาปากอืม ส่วนหน้านี่คือไม่ได้ทาอะไรนะคะประมาณนี้อืม หน้าในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเนาะจาก สองสาม เดือนที่แบบสิวเฮอๆคือจับไปแล้วคือมันสากมือมากเนาะแต่ตอนนี้คือแบบจับไปแล้วมันก็เนียนเนาะก็เป็นอะไรที่ชอบมากนะคะตัวนี้ เนี่ยใช้อยู่สองตัวแค่นี้เลยนะคะสองตัวแล้วก็ตัวล้างหน้าตัวที่เช็ดหน้าตัวล้างหน้าเอ่อตัวล้างหน้าพลอยใช้เหมือนเดิมค่ะก็เป็นเซนตาฟิลเนาะแต่ว่ารู้สึกว่า พลอยคืออันนี้พลอยมาอยู่พลอยมาที่กรุงเทพไงแล้วคือพลอยไม่ได้ไม่ได้เอามาจากบ้านนะพลอยก็ต้องออกไปซื้อเนี่ยเดี๋ยวจบคลิปนี้แหละจบคลิปนี้พลอยก็ต้องออกไปซื้อเนาะซื้อซื้อตัวนี้ค่ะเซนตาฟิลนี่เป็นตัวนี้เลยเนาะเหมือนเพิ่งมาแล้วพลอยก็ลืมเอามาเนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้อเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีอะไรล้างหน้านะคะตัวนี้นะคะเซนตาฟิล อันนี้ก็ราคานะคะถ้าเป็นขวดปั๊มมันจะอยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทถึงห้าร้อยกว่าบาทเนาะตัวขวดปั๊มที่พลอยชอบใช้หรือว่าจะใช้เป็นแบบไซส์เล็กก่อนก็ได้ค่ะประมาณร้อยกว่าบาทเนาะร้อยร้อยกว่าบาทตัวนี้ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ซึ่งตัวเซนตาฟิลก็อย่างที่บอยบอกไปหลายคลิปเลยคือชอบมากๆนะคะแล้วก็ใช้มานานมากนะคะตัวนี้คืออ่อนโยนไม่แพ้เนาะส่วนมากก็พอจะใช้ทั้งตอนที่หน้าเป็นสิวหรือว่าไม่เป็นสิวพลอยก็ยังใช้ตัวนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าส่วนตัวใช้ไม่แพ้ราคาไม่แพงนะแนะนำ อืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ก็คือ สำหรับเสริมละกันเนาะ สำหรับเสริมอันนี้คือพลอยเข้าไปเห็นในเพจของพี่ เอส พี สายป่านแล้วก็ซื้อมาใช้คือตัวเนี้ยรักษาสิวอักเสบได้ก็รักษาสิวอักเสบได้ดีก็จริงนะคะแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเหมือนกันเนาะอย่างที่พลอยบอกก็ถ้าเป็นสิวอักเสบไม่ได้ใหญ่มากอะ่ะเออ สามสี่ วันหายแต่ถ้าใหญ่มากก็ไม่เกินห้าวันเนาะ แต่ว่าถ้าอยากให้หายเร็วกว่าเดิมอะ่ะเนาะพลอยแนะนำให้ไปซื้อตัวนี้ฟิลซิดิน เออเห็นปะซูมไหมฟิลซิดินตัวนี้นะคะ capture แพทย์คุณหมอเออไม่ใช่สิเภสัชกรได้นะคะไปซื้อได้ฟิลซิดินถ้าเราทาตัวนี้ร่วมเข้าไปด้วยนะคะคือทาสิวอักเสบมันก็จะทำให้สิวอะหายเร็วยิ่งขึ้นนะ เออจากที่แบบ สามสี่ วัน สามสี่ วันถ้าใหญ่ห้าวันก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะคะพลอยก็จะแต้มเฉพาะสิวอักเสบเท่านั้นนะอย่าไปทาสิวอุดตันผดผื่นนะมันไม่ได้ช่วยเปลืองนะคะทาแค่สิวอักเสบพอตัวเนี้ยพลอยจำราคาไม่ได้ประมาณสักเอ่อร้อยกว่าบาทไม่เกินร้อยกว่าบาทอะประมาณเนี้ยนะคะฟิลซิดินอืมดีมากๆเนาะขวดหลอดหนึ่งก็ใช้ได้นานเลยนะเพราะว่าสิวอักเสบมันไม่ได้ขึ้นบ่อยอะตอนที่พลอยเป็นอะเออก็ พอขึ้นพลอยก็แต้มเนาะแต้มแต้มจนกว่าจะหายก็คือเร็วนะคะ ค่อนข้างที่จะหายเร็วแล้วก็ไม่แพ้ด้วยเนาะทาบางๆ เพราะเนื้อมันค่อนข้างที่จะหนานะคะ แล้วก็แนะนำว่าคือถ้าตอนเช้าเราจะเป็นที่ต้องแบบ เราจะต้องแบบอาจจะใช้หน้าหรือว่าจะเป็นที่ต้องแต่งหน้ามากๆ ไม่แนะนำให้ทา ไม่แนะนำให้ทา ถ้าเราไม่แต่งหน้าเออหรือว่าจะนอนแล้วแนะนำให้ทาตอนที่ไม่ได้แต่งหน้าหรือว่าจะนอนเนาะ เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างที่จะหนา ถ้าทาไม่ดีมันจะเป็นคราบด้วยนะคะ ตัวนี้มันจะมีสองสูตรอะเป็นแบบครีมกับแบบขี้ผึ้ง พอจะชอบใช้เป็นแบบเอ่อแบบครีมเนาะ เพราะพอรู้สึกว่ามันมันมันเนื้อเยอะสะใจดีนะคะ แต่ถ้าใครจะใช้เป็นแบบขี้ผึ้งก็ได้ค่ะ มันจะเป็นเนื้อออกเจลเนาะ มันทาง่าย ทาหน้าง่ายกว่าตัวนี้เยอะนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างนะคะ ก็เป็นสกินแคร์ที่พลอยใช้จบการรีวิว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมที่ทาปากนะคะ เกือบจะจบแล้วนะ ที่ทาปากเป็นตัวนี้ค่ะเภสัชบอดี้อ่ะฝา นี่เภสัชบอดี้อันนี้ในเซเว่นเห็นปะเดี๋ยวปิดฝาดีกว่า ตอนนี้แสงมันเข้านะคะ เภสัชบอดี้อันนี้ใช้สำหรับทาปากเนาะ เออ อันนี้สิบสองบาทซื้อจากในเซเว่น ก่อนหน้านี้พลอยชอบใช้วัสลีนนะ แต่ว่าวัสลีนอะเนื่องจากว่าพลอยเป็นคนใช้อเนกประสงค์มาก บางทีให้แม่เอาไปทาทาขาด้วย แล้วแม่ <laughs> คือน่าจะนวดแล้วลืมเกินมาแม่เอาทาเท้าไปด้วย แล้วเราอะไม่รู้ เราเอามาทาปากแล้วรู้สึกว่า ทำทำไมสีวัสลีนมันสีแปลกๆอะ สีแปลกๆ แล้วเราเพิ่งมารู้ทีหลังแม่บอกว่าอ๋อแม่เอาไปทาส้นหมายถึงส้นเท้า <laughs> ส้นเท้าทุกคน แล้วก็เลยแบบพักก่อนเนาะ เราจะไม่ใช้อะไรที่มันอเนกประสงค์แล้ว เราต้องแยก เราก็เลยไปซื้อเป็นเอ่อลิปมันมาทาปากนะคะ ลิปมันทาปากโดยเฉพาะเนาะ อืม พอจะไม่เอ่อใช้ลิปมันเปลี่ยนสีอะค่อนข้างที่จะน้อย ชอบใช้เป็นแบบบาร์แบบนี้มากกว่าเนาะ อืม แบบนี้นะคะ เป็นเอ่อแบบใสๆมากกว่าของเอ่อเภสัช ในเซเว่นสิบสองบาทนะคะ ก็ใช้ทาเช้าเย็นเพราะรู้สึกว่าเวลาทาแล้วปากมันอวบอิ่มยิ่งขึ้นใช้แล้วไม่แพ้นะคะ แล้วก็ถ้าทาก่อนแต่งหน้าทำให้ทาลิปง่ายยิ่งขึ้น ลิปไม่ตกร่องนะ แนะนำค่ะ ทั้งหมดนะคะก็เป็นสกินแคร์ที่พลอยใช้ในช่วงนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย